วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ LANNA ก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสั้นที่อยากให้ทุกคนฟังนะคะ ฟังฟังไม่ใช่ฟังฟังนะคะ ชื่อของเรื่องของวันนี้ก็คือเลขหนึ่งที่ขี้เหงาหรือว่า The Lonely Number One ภาษาอังกฤษก็คือ The Lonely Number One แนวคิดของเรื่องนี้ก็คือการเปิดใจรับผู้อื่น เรื่องย่อของเรื่องนี้ก็คือ เลขหนึ่งภูมิใจที่เป็นที่หนึ่งเสมอแต่มันเหงามาก เพราะมันยืนอยู่ตัวเดียวบนยอดเขา ว้าวทำไมล่ะคะ ทำไมถึงเขาจะยืนบนนู้นนะคะ วันหนึ่งมันลองเดินลงมาหาเลขอื่นๆ และยอมเป็นส่วนหนึ่งของจำนวนหนึ่งสองสามหนึ่งร้อยยี่สิบสาม มันพบว่าการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนั้นสนุกกว่าการเป็นที่หนึ่งที่โดดเดี่ยว ข้อคิดของเรื่องนี้ก็คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการได้แบ่งปันและมีมิตรภาพอยู่เคียงข้างเคียงข้าง อู้โอ้ใช่เลยค่ะทุกคน แต่ว่าบางทีเราก็จะชอบอยู่คนเดียวก็เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันมันดีมันทำให้เรารู้สึกดี แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่แหละใช่ไหมคะคือบางทีเราก็ต้องอยู่กับคนอื่นจึงจะได้รู้สึกดี <laughs> ใช่ค่ะแล้วแต่คนแล้วแต่สถานการณ์เลยใช่ไหม ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ดูนะคะทุกคน แล้วก็ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ดังล่างดังล่างได้เลยนะคะว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้ แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ